ห้าสี่สามสองหนึ่งลดสองมือวางหลังสะโพกต่อไปเราจะยกสะโพกนะคะเราจะบริหารต้นแขนของเราถ้าอยู่บ้านว่างๆก็ทำนะคะทำสักสัปดาห์เดียวอ่ะแขนเราจะกระชับมันจะไม่เป็นท้องเรือนะคะโอเคเอาสองมือวางหลังสะโพก ครูจะหันข้างทำให้ดูนะคะ เอาเหยียดสองขาตรงสองมือปลายนิ้วชิดสะโพกไว้นะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยกสะโพกขึ้น ห้าสี่สามสองหนึ่งลดสะโพกลงหายใจเข้าลึกหายใจออกยกขาขวาขึ้นลด ขาขวาชิดสะโพกยกสะโพกขึ้นลดสะโพกลงยกขาซ้ายชี้ขึ้นลดเท้าซ้ายชิดเท้าขวายกสะโพกขึ้นยกขาขวาครั้งที่สองลดเท้าขวาลงยกสะโพกขึ้นยกขาซ้ายครั้งที่สองลดขาซ้ายลงยกสะโพกขึ้นลดยกขาขวาครั้งที่สามยกสะโพกขึ้นยกขาซ้ายครั้งที่สามยกสะโพกขึ้นยกขาขวาครั้งที่สี่ยกสะโพกขึ้นยกขาซ้ายครั้งที่สี่ยกสะโพกขึ้นยกขาขวาครั้งสุดท้ายยกสะโพกขึ้นค้างไว้ค้างไว้นะคะเนี่ยทำให้ต้นแขนของเราแข็งแรงนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งลดสะโพกลงยกขาซ้ายขึ้นขึ้นลดขาซ้ายชิดขาขวายกสะโพกขึ้นค้างไว้ห้าสี่สามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆขยับ เท้าเข้ามางอเข่าไว้หายใจออกงอเข่านะคะยืดเหยียดหายใจเข้าเหยียดสองขาตรงสู้ๆหายใจออกท่าพวกนี้ทำให้ต้นแขนและกระชับนะคะหายใจเข้าครั้งที่สองหายใจออกหายใจเข้าครั้งที่สามหายใจออกหายใจเข้าครั้งที่สี่หายใจออกหายใจเข้าครั้งสุดท้ายหายใจออกค้างไว้ยกสะโพกขึ้นครั้งที่หนึ่งลดลงยกครั้งที่สองลดลงยกครั้งที่สามลดลงดูต้นแขนเราเห็นไหมคะเราได้ใช้กล้ามเนื้อยกครั้งที่สี่ลดลงยกครั้งสุดท้ายลดลงค้างไว้ห้าสี่สามสองหนึ่งลดสะโพกลงเหยียดสองขาตรงอ่าหลับตาหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆช้าๆโอเคค่อยๆเปิดตาเอาจิบน้ำนิดนึง